Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะ ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรนะ เกี่ยวกับความรักของคุณบ้างนะคะ กับคนที่คุณคิดถึงอยู่ หรือกับคนที่คุณรักกันอยู่ตอนเนี้ยนะ ไพ่อยากมี มีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณนะคะ เราลองมาดูกันนะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กอล์ฟด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูคลิปเก่าๆนะ ที่กอล์ฟลงไว้ก็ลองเข้าไปฟังไปเล่นกันดูได้นะคะ มีอยู่ประมาณ สองพัน สองพัน คลิปเนาะนะคะ ในช่อง ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง หรืออยากที่จะ support เป็นค่าครูให้กับกอล์ฟก็สามารถกดคำว่า thanks หรือคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้เช่นกันนะคะ มาดูค่ะวันนี้ไพ่อยากสื่อสารอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณกับเขาบ้าง Magician นะคะ ผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน คนที่มาดูน่าจะเป็นคนที่มีสัมผัสที่หกนะคะ เป็นคนที่ชอบปฏิบัติด้วยแหละ ศีลสมาธิเก่งด้วยนะ หลายๆคนเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิ การทำสมาธิหรือการเล่นโยคะ ฝึกโยคะนะคะ เป็นคนที่แบบเหมือนคนที่หยั่งรู้อะ รู้จิตใจคนหรือบางคนรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า บางคนก็อาจจะเป็นหมอดูได้นะเนี่ยนะคะ มีหมอดูเข้ามาดูด้วยหรือเปล่านะคะ หรือบางคนสามารถที่จะแบบรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ มีเซนส์น่ะ พูดง่ายๆเลยว่าเป็นคนที่มีเซนส์ The Empress นะคะ อืม The Emperor Lover สี่ดาบ เออ เกิน ห้าใบ มาทางนี้นะคะ สี่ดาบ อืม พลังงานวันนี้แบบ The Wheel นะคะ สองถ้วย พลังงานวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ ไพ่สำรับเนี้ยเวลาเปิดทีไรนะ เพราะว่าไพ่สำรับเนี้ยเขาเป็นไพ่ที่แบบเกี่ยวกับจิตวิญญาณล้วนๆเลยนะคะ หกถ้วยเนี่ยเป็น เป็นพลังงานแบบ สิบเหรียญ แปดดาบ ตัด พยายามตัด ตัด ตัดยังไงก็ตัดกันไม่ขาดแน่ๆเลยคู่เนี้ยนะคะ เหมือนกับ คือพลังงานวันนี้นะ ก็รู้สึกว่า หน้าไพ่เนี่ย คุณกับเขา อาจจะเป็นคนที่มีความผูกพันกันมาก่อน หรือเป็นคนในอดีต ในอดีตชาติก็ได้นะ ที่ได้มาเจอกันในภพชาติเนี้ย เหมือนกับว่าการมาเจอกันของคุณกับเขามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะ คุณดู คุณดูไพ่นะ Empress Emperor เหมือนเป็นไพ่ของการผูกติด เหมือนคู่ทางจิตวิญญาณอะ นึกออกไหมคะว่าเป็นพลังงานของคนที่คุณหรือเขาหรือทั้งสองคนเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณ การเติบโตทางจิตวิญญาณ บางคนน่ะ ถ้าปฏิบัติเยอะนิดหนึ่งนะ ถ้าเป็นสายปฏิบัตินะคะ เป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระภาวนาศีลสมาธินะ คุณจะเป็นคนที่หยั่งรู้อะไรหลายๆอย่างหลายๆสิ่งสามารถที่จะทำนายทายทักคนนู้นคนนี้ได้ด้วยนะ คุณหรือเขาหรือทั้งสองคนน่ะมีพลังงานที่เหมือนกับ เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณกันมา หรือจะเรียกอีกนัยยะหนึ่งก็ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เขาจะเรียกกันอะ เหมือนกับ คนที่มีพลังงานการเป็นเหมือนกับ Twin Flame Soulmate ก็ได้เนาะ หรือเป็น Past Life เป็น True Love อะไรกันประมาณเนี้ย ก็ได้เช่นกันนะคะ คือความสัมพันธ์คุณกับเขาอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่จริงๆแล้วอะ หลายๆคนนะ ก๊อฟกำลังรู้สึกว่า มีปัญหาหลายๆครั้งที่มีปัญหากันจนบางครั้งเป็นอดีตไป ไปกันแล้วก็ได้นะ หกถ้วยนะคะ บางคนเป็นอดีตกันไปด้วยเนาะ แต่จากหน้าไพ่คุณเห็นไพ่ The Wheel ไหม ดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วอะ คุณจะยังหนีกันไม่พ้น หรือสุดท้ายแล้ว พรหมลิขิตโชคชะตา อาจจะหมุนเวียนเปลี่ยนผัน นำพาทำให้คุณกับเขาได้กลับมาในชีวิตของกันและกันอีกก็ได้อะ เพราะว่าไพ่แปดดาบอะ คุณดูนะ เป็นการที่ผู้หญิงคนนี้กำลังจะแบบตัดเชือกอะ แต่ตัดยังไม่ขาด นึกออกไหมคะ ก็ยังผูกติด แล้วซึ่งต้นไม้มันเป็นต้นไม้ใหญ่มากนะคะ ต่างคนต่างยังยึดติดยังผูกติด ถึงแม้ว่าในสถานการณ์ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า โอเคแหละ บางคนเหมือนกับมีการตัดจบไปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ก๊อฟเชื่อว่าเนี่ยเหมือนกับ เหมือนกับสุสานเนี่ยเห็นไหม สี่ดาบ คุณอาจจะคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันได้ตายลงไปแล้ว มันได้จบสิ้นลงไปแล้ว มันได้มีการปิดประตูหัวใจกันไปเรียบร้อยแล้วอะนะคะ เหมือนการเป็นการไว้อาลัยกันแล้วอะ แต่ในความเป็นจริงคือ มันยัง มันยังไม่ถึงขั้นที่มันจะยุติหรือเส้นทางความรักคุณกับเขามันยังไม่ได้จบลงอยู่แค่นี้นะ เพราะอะไร เพราะก๊อฟรู้สึกว่าคุณเห็นเชือกแดงนี่ไหมคะ เหมือนกับคุณทั้งคู่ยังมีแบบด้าย ด้ายแดงที่ผูกคุณไว้เนาะ ถ้าเป็นภาษาแบบว่าที่เขาจะ เมื่อก่อนก๊อฟก็เคยทำนะ หัวข้อเนี้ยแต่นานมากแล้วเป็นปี ปีสองปีแล้ว แล้วก็ไม่เคยทำอีกเลยจนแบบลืมไปละ แต่พอมาวันนี้เปิดไพ่มาเจอ มาเจอหน้าไพ่แบบนี้เลยรู้สึกว่า คุณกับเขาเหมือนเป็นคนที่มีด้ายแดงเชื่อมโยงผูกพันระหว่างกันและกันไว้อะ นึกออกไหม เหมือนเป็นคนที่ถูกผูกกันมาตั้งแต่ภพชาติก่อนแล้วอะ ถูกขีดเขียนมาแล้วว่า โอเคนะ คุณจะต้องมาเจอกันอีกในชาติปัจจุบันเนี้ย แล้วเนี่ยก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณก็คือว่า ใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์คุณตอนเนี้ย คุณได้พบกับคนคนนี้ซึ่งเป็นคนเป็นอันเป็นที่รักของคุณมากๆ เป็นคนที่คุณรักมากๆ รู้สึกผูกพันกันมากๆ ก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยนะว่าคุณกับเขาจะมีพลังงานเป็นคู่แท้ของกันและกัน เป็นคู่ทางจิตวิญญาณของกันและกันนะคะ แล้วส่วนคนที่คุณรู้สึกว่า คุณกับเขาอะเลิกกันไปแล้ว จบกันไปแล้ว ความสัมพันธ์เนี้ยมันขาดกันไปแล้ว แต่ถ้าคุณยังเข้ามาถึงถามถึงเขาอยู่ มันก็ไม่แน่ในอนาคตก็มีเกณฑ์ที่คนคนนี้นะคะ จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณเหมือนกันนะ เพราะว่าหน้าไพ่มันเป็นหน้าไพ่ของการที่แบบบางคนจบกันก็จริงขาดกันไปแล้วก็จริงแต่จิตใจอะหรือความรู้สึกนึกคิดจิตวิญญาณคุณยังยังมีความเชื่อมโยงกันอยู่นึกออกไหมคะ ยังยังไม่ได้ขาดออกจากกัน ยังไม่ได้แยกออกจากกันอะนะคะ ต่างคนต่างยังคงมีความรู้สึกผูกพันนะคะ ต่างคนต่างยังมีความรู้สึกเหมือนกับแบบว่าทำไมถึงลืมคนคนนี้ไม่ได้ ทำไมถึงในเมื่อเรายุติความสัมพันธ์แล้ว อันนี้คือบางคนนะ ทำไมเรายังทำใจให้ลืมเขาไม่ได้ ตัดใจไม่ได้ หรือบางคนที่คุณคบกันอยู่ ทำไมคนคนนี้นะคะ เหมือนกับเดจาวูเลยอะ เหมือนเราเคยเจอกันมาก่อน เหมือนสถานการณ์เนี้ย เราเคยทำร่วมกันมาก่อน หรือในสถานที่นั้นๆที่คุณไปมาด้วยกัน เหมือนเคยเราไปกันมาแล้ว ทั้งๆที่เรายังไม่เคยไป นึกออกไหม หรือสถานการณ์บางสถานการณ์ที่คุณยังไม่เคยกระทำร่วมกันน่ะ แต่คุณกลับรู้สึกว่า เออ สถานการณ์เหล่านี้มันเหมือนกับเป็นสถานการณ์ที่คุณกับเขาอะเคยทำร่วมกันน่ะ นั่นแหละ คือมันเป็นพลังงานที่มันเหมือนกับมันกำลังพาคุณย้อนกลับไปในแบบในอดีต นึกออกไหมคะ แล้วซึ่งสิ่งที่ไพ่กำลังบอกคุณในตอนนี้ก็คือว่า คุณกับเขาอะเหมือนกับมันยังมีจิตเชื่อมโยงผูกพันซึ่งกันและกันนะคะ ด้ายแดงแห่งรักอะยังเชื่อมโยงคุณไว้ หัวใจของคุณ ดวงจิตวิญญาณของคุณ ยังไม่ได้ขาดไปออกจากกันนะคะ คุณทั้งคู่ยังมีหัวใจที่ผูกพันแน่นแฟ้นซึ่งกันและกัน แต่หลายๆคนอะก็รู้สึกว่าคุณพยายามมาปฏิบัติมากๆเลยนะ บางคนที่คุณสูญเสียคนรักคนนี้ไปแล้วอะ บางคนหันกลับมาอยู่กับการทำสมาธิ การปฏิบัตินะคะ การพาตัวเองให้มาตื่นรู้นะคะ มาเรียนรู้โลกแห่งจิตวิญญาณ การเติบโตทางจิตวิญญาณมากขึ้นน่ะ เหมือนคุณกำลังต้องการที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้คุณแบบมีการ เขาเรียกว่านะ มีการเติบโตทางจิตวิญญาณมากขึ้น หรืออยากที่จะมีบุญบารมีอะไรบางอย่างมากขึ้นน่ะ คือหลายๆคนก็มองเห็นถึงการปฏิบัติไงนะคะ คุณอาจจะต้องการที่อยากจะให้ครอบครัวคุณกลับมามีความสุขดังเดิมก็ได้นะ เพราะหลายๆคนเป็นครอบครัวเป็นคู่ชีวิต เป็นสามีภรรยาแต่ปัญหาก็คือว่าบางคู่บางคนคือเป็นอดีตไปกันแล้วไงนะคะ ก็เลยมาเข้าสู่ทางธรรม หรือมาเรียนรู้เกี่ยวกับโลกแห่งจิตวิญญาณนะคะ การทำอะไรก็ตามแต่เพื่อให้ตัวเองมีจิตใจที่ปล่อยวางสงบจิตสงบใจมากขึ้น ซึ่งถามว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ ถ้าคุณสามารถที่จะปลงสติหรือคุณสามารถที่จะมาเดินในเส้นทางนี้ได้อะนะคะ บางคนก็เข้าไปอยู่ในเส้นทางของการแบบสายปฏิบัติเลยอะนะคะ การแบบถือศีลบวชชีพราหมณ์อะไรประมาณนี้บางคนนะ ต้องบอกก่อนบางคน เพราะพลังงานไพ่เขาขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นไพ่วันนี้สิ่งที่สื่อสารกับคนที่มาเจอคลิปนี้ก็คือว่าไพ่อยากให้คุณรู้ว่าคุณกับคนที่คุณคิดถึงอยู่ในตอนนี้เขาคนนี้นะคะ มีโอกาสสูงมากๆเลยที่เขาจะเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณนะคะ เขาจะเป็นคนที่ด้ายแดงเชื่อมโยงคุณกับเขาไว้ ทำให้คุณกับเขาอะยังตัดกันไม่ได้ ยังตัดกันไม่ตายขายกันไม่ขาด ยังทิ้งกันไม่ได้อะ นึกออกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราววันนี้มันก็เลยเป็นเรื่องราวของค่อนข้างที่จะเอ่อลึกซึ้งนิดนึงในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของแบบ intense นิดนึงอะนะคะ มันเป็นเรื่องจากภายในความรู้สึกนะคะ เป็นในเรื่องของความผูกพัน เป็นในเรื่องของอดีตชาตินะคะ คือพลังงานคุณกับเขาเนี่ย คุณดูไพ่มาแต่ละใบนะ มันเป็นไพ่ของแบบ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะนะคะ ที่ไพ่จะออกมาแบบเป็น เป็นแบบเนี้ย มันเป็นพลังงานของไพ่ที่กำลังบอกกับคุณว่า เนี่ยแหละนะคะคำว่า Twin Flame Soulmate คู่แท้รักแท้ คู่บุญ คู่พรหมลิขิตนะคะ คู่แท้ทางจิตวิญญาณอะไรก็ตาม หรืออาจจะเคยเป็นคู่เวรคู่กรรมกันมาก่อนก็ตามแต่ แต่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณมาเจอกันน่ะ เท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวก๊อฟจะมา clarify ไพ่ให้ว่า แล้วความรักของคุณน่ะนะคะ ในอนาคต ในความสัมพันธ์เนี้ย มันจะเป็นยังไงต่อนะคะ มันจะเป็นยังไง รูปแบบความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงคะไพ่ควีนถือไม้เท้า แปดไม้เท้านะคะ ไพ่เดทนะ เจ็ดดาบนะคะ หกเหรียญ The World เนี่ยมีไพ่เดทนะ แต่มีไพ่ The World มา นั่นแสดงว่ามันมีโอกาสสูงมากๆที่มันจะเป็นการ move on เป็นวงกลมอะ นึกออกไหมคะ ไพ่ High Priestess ไพ่ The Empress อืม มาด้วยกันอีกแล้วเห็นไหม ไพ่ Emperor ไพ่ Lover นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Queen ถือถ้วย คือคุณกับเขายังไงก็ตัดกันไม่ขาดอะ ต่อให้จะมีตัวแปรอื่นยังไงก็ตามแต่นะ หรือมีอุปสรรคใดๆมาเป็น มาเป็นปัญหาในชีวิตคุณนะ จะบอกว่า สุดท้ายแล้วคุณก็จะ move on เป็นวงกลม ในอนาคตนะ ความสัมพันธ์เนี้ยก็บอกเลยว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะเจอกับปัญหา คุณจะเจอกับการเลิกลา คุณจะเจอกับอุปสรรคแน่นอน คุณจะเจอกับการยุติความสัมพันธ์ ใครที่คุณยังไม่เจอในอนาคตก็มีโอกาสที่คุณกับเขาจะมีปัญหาถึงขั้นการยุติความสัมพันธ์การเลิกลากันไปก่อนได้ แต่สุดท้ายคุณจะได้วนเวียนกลับมาเจอกันในท้ายที่สุดนะคะ ส่วนใครบางคนที่คุณกับเขามีการยุติความสัมพันธ์ มีการเลิกลากันไปแล้ว มีการจบกันไปแล้วนะคะ คุณกำลังจะมีโอกาสที่คนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะ มีโอกาสที่คนคนนี้จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ มีโอกาสที่คนคนนี้จะกลับมาเป็นคู่ของคุณ สำหรับคนที่เลิกกันไปแล้วนะคะ ภายในระยะเวลานะ ในปีนี้แหละ เร็วสุดเมษาช้าสุดพฤศจิกายน แต่ส่วนใครนะคะ ใครที่คุณยังไม่ได้มีปัญหาถึงขั้นเลิกลา คุณก็พยายามที่จะต้องประคับประคองใจเย็นนะคะ ต้องมีสติในทุกย่างก้าวของการดำเนินชีวิตนะคะ การสร้างบุญสร้างกุศลเยอะๆนะ เพื่อที่จะได้ไปลดวิบากกรรม เพื่อที่จะได้ มีแต่เรื่องดีๆ มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตรักในชีวิตคู่ของคุณ นะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสสูงมากๆที่คุณกับเขาอ่ะ มันจะมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่ทำให้แบบ คุณจบกัน หรือทำให้คุณ ต้องมีปัญหากันน่ะ นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่า ถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์สถานการณ์ที่ก๊อฟบอกไปแล้ว นะคะ อยากจะบอกให้คุณรู้ว่ายังไงก็ตามคุณดูไพ่เดทมันมีพระอาทิตย์ขึ้นน่ะ สุดท้ายแล้วคุณกับเขายังไงยังไงเดี๋ยวก็ต้องได้วนเวียนกลับมาในชีวิตของกันและกันอยู่ดี ต่อให้คุณจะเลิกกันไปแปดตลบเก้าตลบ ต่อให้คุณจะ มีปัญหากันไปขนาดไหน แต่สุดท้ายแล้วอะ ความรักของคุณก็คือเป็น The World หนีกันไม่พ้น นะคะ คุณอาจจะเคยเป็น คนที่แบบ อะไรอะ เขาเรียกว่าการตัดขาดการจบสถานภาพอะไรไปกันแล้ว แต่ในอนาคต นะคะ คือมันก็ไม่แน่ไง เพราะว่าพลังงานไพ่มันเป็นพลังงานของการแบบ การวนกลับมาด้วยโชคชะตาขีดเขียนให้กลับมาต้องมา มาเจอกัน มาคู่กัน มาเป็นคู่ครองกัน มาเป็นคู่ชีวิตกัน นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่า ความสัมพันธ์คุณกับเขาอะ มัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะนะ ที่ผ่านมาในคุณดูไพ่ The World นะ ไพ่ The World ใน ในอดีตชาติของคุณหรือในโลกที่แล้วของคุณน่ะ ที่ไม่ใช่ในโลกปัจจุบันน่ะ คุณกับเขาอาจจะเคยมีบุญมีกรรมร่วมกันมา อาจจะเคยเป็นแม่ลูกกันมาก็ได้ อาจจะเคยเป็นแฟนกันมาสามีภรรยากันมา เคยเป็นครอบครัวกันมา เคยมีความเกี่ยวดองเกี่ยวพัน เคยเป็น สัตว์เลี้ยงที่เคยรักกันมามากมายผูกพันกันมา คือทุกอย่างที่คุณมาเจอกันมันเป็นความผูกพัน มันเป็นการที่คุณกับเขาเคย เคยมีการให้การรับซึ่งกันและกันมานะคะ ทุกอย่างมันก็เลย มันจะจบลงแบบเนี้ย มันจะเป็นลักษณะเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญน่ะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ ไพ่กำลังจะบอก นะคะ สิ่งที่ไพ่สื่อสารให้คุณรู้วันนี้ก็คือประมาณนี้ นะ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่า เรื่องราววันนี้ที่ก๊อฟอ่านไปทั้งหมดนะคะ มันเป็น มันเป็นเรื่องราวเฉพาะบุคคลจริงๆเนาะ นะคะ ซึ่งก๊อฟคิดว่าคนที่มาเจอคลิปนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญสำหรับคุณก็ได้ที่คุณเข้ามาดู นะ ไพ่อาจจะต้องการที่จะสื่อสารให้คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ก็ได้ แต่ยังไงก็ตามแต่ให้คุณอยู่กับ ความเป็นจริงในปัจจุบัน นะคะ ให้คุณอยู่กับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นปัจจุบัน นะ อะไรก็ตามที่คุณเจอไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ไม่ดีหรือมันเป็นเรื่องราวความทุกข์ใจเจ็บปวดใจในตอนนี้นะคะ อยากให้คุณมีพลังงานดีๆ มีพลังงานบวกๆที่จะเดินหน้าพาชีวิตคุณเดินหน้าไปต่อ ไม่ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงให้คุณจงเชื่อมั่นว่าตัวคุณน่ะจะสามารถพาคุณไปนำทางชีวิตคุณไปสู่เส้นทางที่ดีที่สุดได้แน่นอน แล้วให้คุณรู้ไว้นะคะว่าจักรวาลเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ทิ้งคุณแน่นอน เพราะว่าพลังงานวันนี้มันเป็นพลังงานของในเรื่องของโชคชะตาของพรหมลิขิตของ Destiny อะนะคะ คุณจะไม่ได้ถูกทิ้งไว้ข้างหลังตามลำพังแน่นอนอะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดู เดี๋ยวขอหยิบไพ่ Oracle แป๊บนึงขอใช้ Oracle สำหรับนี้แล้วกันนะคะ อืม ใบแรกเปิดมา Soulmate แล้วว่ะ เห็นไหม มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆนะ ไพ่ Give your relationship a chance นะคะ Healing Family Issue New Love นะคะ เขาอาจจะกลับมาเป็น New Love คุณก็ได้นะ สำหรับคนที่คุณเลิกไปกันแล้ว หรือบางคนนะคะ คนที่คุณยังไม่ได้เลิกกัน เขาอาจจะเป็นคนเก่าในอดีตชาติของคุณนะคะ เป็นคนเดิมในอดีตชาติแต่กลับมาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณในชาติภพปัจจุบันนี้ ก็เป็นไปได้เช่นกัน Within the next few months นะคะ Take action นะ Big happy change No need to worry นะคะ ถ้าอยากจะบอกคุณไม่ต้องกังวลอะไรหรอกนะ อะไรที่ใช่ยังไงมันก็ใช่ของเราอยู่วันยันค่ำแหละ บางทีเราไม่ต้องไปแบบไปดึงไปรั้งไปไขว่คว้าอะไรมากด้วย พอถึงเวลามันก็จะมาเป็นของเราเอง แต่อะไรที่ไม่ใช่นะคะ ให้พยายามให้ตายยังไงมันก็ไม่ใช่ แต่อะไรที่ใช่นะคะ ต่อให้เราอยู่เฉยๆ เดี๋ยวมันก็จะเข้ามาหาเราเองนะ นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณนะคะ ทีนี้มาดูข้อความกันค่ะ อ่ะ ข้อความจากคนคนนั้นถึงคุณหน่อยแล้วกันเนาะ จากเธอมาใช่ว่าไม่รัก แต่อุปสรรคมันแสนมากมายนะคะ ให้อภัยและให้โอกาสฉันได้ไหม คนดี ความเงียบที่ดังที่สุดคือความเจ็บปวดใจแต่พูดไม่ได้ ภาพความทรงจำระหว่างเรายังคงงดงามเสมอไม่เคยเสื่อมคลาย คุณจะเชื่อไหมถ้าจะบอกว่ายังรักคุณมากมายเหลือเกินนะคะ อยากให้เราค่อยๆพูดจากันไม่ชอบการทะเลาะและใช้อารมณ์ ฉันจำเป็นต้องปล่อยมือคุณเพราะฉันยังไม่สามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการได้ รักมาก หึงมาก หวงมาก แคร์มากนะคะ ฉันมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้ ฉันมีความฝันความหวังว่าสักวันเราจะได้มาสร้างครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกัน ทุกครั้งที่ฉันขอพร ฉันขอให้คุณคือคู่แท้ของฉัน ให้โอกาสฉันอีกครั้งได้ไหมคนดี ฉันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น เธอคือคนในความฝันที่ฉันพบเจอในความจริง ความรักของเราฉันไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนถึงจะเป็นไปได้นะคะ ที่เงียบเพราะฉันยังหาทางออกให้กับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ อย่าปล่อยมือกันแม้ในวันที่เราไม่เข้าใจกัน และติดมานะคะ ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันเชื่ออีกครั้งว่ารักแท้มีอยู่จริง เนี่ยแหละ คือเขาก็เชื่อนะว่าคุณคือรักแท้ของเขา แล้วพลังงานมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆด้วยนะ แต่เพียงแค่คุณอาจจะต้องมาแบบ มาเจอกันเพื่อที่จะมาชดใช้เวรกรรมวิบากกรรมซึ่งกันและกันก่อนในบางคนนะนะ นะคะ เพราะว่าหลายๆคนการมาเจอกันมันมันมีทั้งการเป็นคู่เวรคู่กรรมกันมา แล้วก็มีทั้งการที่เป็นคู่บุญคู่บารมีกันมา คนไหนที่เจออุปสรรคเยอะๆ คุณก็อาจจะเจอวิบากกรรมร่วมกันเยอะนิดนึงนะคะ คนไหนที่อุปสรรคน้อยๆ แสดงว่าคุณก็ทำบุญร่วมกันมาเยอะนิดนึง มันก็ประมาณเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณให้คุณรู้ในตอนนี้นะคะ ประมาณนี้นะ โชคดีมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้สมหวังสำเร็จตามที่พลังงานไพ่บอกทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้รับพลังงานดีๆเหล่านี้กลับไปถ้าใครต้องการนะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าโอเคไม่ต้องการ ก็ไม่ต้องรับกลับไป ก็เท่านั้นเองนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะ สวัสดีค่ะ